ยกที่แรกแหกที่หมานเนาะผู้ค่ะนะคะก่อนสิไปหนามาหลังเหตุน้ำห้อยพอก่อนน้ำห้อยแม่เหตุตามเหตุเขียตามข้องสะก่อนเนาะแม่เนาะไหวก่อย่อคู่เป็นหลักการธรรมดาหมอลองหมอลำนะคะอิงอรดาวคะนองลูกศิษย์ลูกหาแม่ครูโสภาดาวคะนองค่ะคุณแม่บัวผันดาวคะนองนะคะคุณแม่ราตรีศรีวิไลขออนุญาตยกไว้ใส่เก่าเทาไว้ใส่หัวสาก่อนเด้อผู้ค่ะ ผู้สาวกำแก่ขวามือบ่เอาศาสตร์มาบ่ใหญ่ บ่มีศาสตร์ติ เอาบัตรยืนอย่างเดียว ใจเย็นๆสักก่อนนะใหญ่เด้อบ่ายคู่สักก่อนเด้อ
ไม่ใช่พาแกลงข้างทางนะเว้ย กูเอาดีๆได้นะ ได้ แล้วแต่เดี๋ยวค่อยคุยใหม่ก็ได้เดี๋ยวค่อยคุยใหม่
สาธุสาธุกุกุสันโธโกนาคัมมานุกาสโปโคตาโม แล้วว่าสีสีคุณพระศรีอริยเมตตายุพร้อมคุณแก้วสามประการ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ให้มาตุ่มลำงำผู้ขาลำบุญเวทียาสามีแนวค่ะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกาให้มาตุ่มหุ่มโห ในคืน นี้ แม่มูเจ้ามาหนังเพียงคือจังเบิ่งคนอวดผีแท้แม่ ว่ามันคิดน้ำเหล็กงวดบางหันอารมณ์เป็นจังได377เนี่ยพะนะมาเจ็บใจแถบพะนะ โอ้ ละนอ นวลนวล ละแม่นว่า โรไรสาธุตาตังว่าสาธุเด้อข้าก็นบดอกกอมท้าบายบาทบังคมขอเด้อขอปานมมือนมปานมมือนมกราบคุณผู้แก้วอย่าไม่เร็วมาตรงไกลจะได้ดีห่างอย่าเรือบัวอย่าเรือแม่อย่าแม่เร็วเบียดทางขัดทางว่าสีลำเชิญมาหมดแม่นทุกกะ ทุกกะมาผงหมูอินพรมพระยาโยมหน้าข้าหลากเน่าในน้ำพระเชิญทางทำหัวระแม่น้ำแดงให้เรือควายมาลอกแข่งกะเรียวนี่นานเชิญคู่โคกให้เจ้ามาทางทางเชิญคู่กังให้เจ้ามาสับบางอิงอ่อนาเสียจำลำขึ้นเลื่อนเขาเชิญละทั้งคุณพ่อเท่าคุณแม่เอาอาคุณมันดา12ไอ้ซอยปองกันแม่ลำดีสารวยจะกวยปวดท่าแต่จังมามาก่อนก่อนไปกิ่งหานเชิญมาหมดแม่นทุกการทุกการฝูงหมู่เทบาเทลาวราโยยุกใส่หั หัวเหนือเขาคุณพระสุเสงแก้วแล้วดีแต่ปัน คุณอาจารย์ของฉัน ขอละให้มาซอยอยู่สู่หายาไลสา ทุกเด้อให้ผู้ข้าไรสา ทุกเด้อให้ผู้ข้าไร ทุกอย่างทางก่อนเสียบานวนเพลงสับ และเผาลำไหลภาษาไทยย่นย่อกุกออกก็ได้เลื่อน ให้หรือบ่ให้มันเหมือนแม่ของผู้ข้าสั่งสอน อย่าละได้ทุกแม่น ยากทุกหวน ยากพอละจากหมอลำขาด แบบนั้นเด้อแบบสะบัดทางหัว สะบัดทางหัว แกงแกงทางคน ทางคนหัวแก่คนหลงก่อน ก่อนก่อนหลานบ่ได้เสียงมนต์ขึ้นนะ เพราะปานฟ้าลวงบน ลวงบน เพราะปานฟ้าลวงบน